ปีใหม่ปีนี้คุณอยากได้คนรักแบบไหน ใครสักคนที่เข้ากันเข้ากันกับครอบครัวคุณ
มีเรื่องสำคัญอยากจะรบกวน
เขาสำคัญมากเลยเหรอ
เอาเป็นว่าคุณแม่ช่วยเขาให้ได้นะคะ
ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ไม่ต้องไหว้
ใครสักคนที่ชีวิตเขามีเราอยู่ใน plan
ไม่ว่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดหรือวันที่แย่ที่สุดก็จะอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน
ใครสักคนที่ดีทั้งจิตใจและหน้าตา
ฉันขอด้วยได้ไหมคะทำไมทำแบบนี้ หยุดงี่เง่าแล้วมาคุยกันก่อนได้ไหมพี่ไม่รู้หรอว่าคุณหลอกใช้
ใครสักคนที่เข้าข้างคุณอยู่เสมอ
เป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ปิ้งย่างไหม
ไม่เอาอ่ะ
งั้นก็ชาบู
ไม่อยากกินอะไรร้อนๆอ่ะ
ส้มตำละกันหรือสเต็ก
เพิ่งกินไปเมื่อวานเอง
หรือประเด็นไหนก็ได้ขอแค่
ขับรถดีๆนะคะ ที่รัก
เวลาเขาแลกแหวนกันน่ะ ต้องมีคนละวงไม่ใช่เหรอ งั้นให้ดอกเดซี่ดอกนี้ เป็นตัวแทนความรักของเรา
ยิ้มแบบนี้ทำหน้าแบบนี้จะขออะไรคะ
อยากมีลูก
ฮะ